มาตบมือก่อน อายาลาลาลาอาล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 าอาแป๊บจ้าฟ้าอาลา
ผม
ผม
เอิมเบอร์เป็นยสิปันเชิญเช
โบดันวิปันดันเต
จะบูวิเช
โอวิ วิ
เช
โอป
ป้อง
โอปอาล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 าอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ข้าวเย็นก่อนอาไปเย็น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 อะไรเลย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 ขออย่างเจ๊สวยหน่อย
อ๋อ อ่ะเอาไปใส่
เลยต่อ โอ้ย
มานั่งลง
เอ้ยทุกคนนะ บายบาย
ดมทำไมเอาไปขูดแล้วไม่ได้เอาไปดม
โอ้ยนะไม่
เพราะมันสับปีแล้วเลย
ต้อง
ต้องไม่ได้จะเอ๋ เราไปนั่ง
เ
จบแล้วละ บ่ต้องเอามาตากบ่ต้องเอามาตาก ทอดจังซั่นล่ะ ก็สั่ง มันเป็นหนอนนะมันบ่อยากกิน เอาทอดเปียกๆมันก็แซ่บคือกันแหละเนื้อ
ยะ อาจจะดึงจะมือแตะแตะมือ แตะแตะ จะมือแปะแปะ จะมือแปะแปะที่แปะเออมา แปะไม่มาแต่บนเนี่ย
เอ๊ะ
อุ้ยยิ้มได้ไหมอ่ะ
อันนั้นน่ะดันมาแล้ว เอ๊ะ อืม เอ๊ะ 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 เอาไหมนี่เอาไหม
ไปหาแม่ยะเลยนี่
เอาสิ
เบิ่งน่ะเห็นบอกว่าจะไปหาแม่เขา
สูนเอาไปไว้ก็ใบตอง
เป่าแล้วเป่าปุ๊บปุ๊บ อาเคียนปุ๊บปุ๊บอาเคียน เกี่ยวกี่หา
อีทอาแคนพูดพูด
อาเคียนปุ๊บปุ๊บวันให้เล็บเห็นได้
เลย
เดี๋ยวมันยิง
ไอยูตาคุณ
อายุเป่าอาแคนพูดพูด
เอาที่จะหาที่เก๋
เออ อายุบ่ อายุ คุณ เนี่ยเห็นหลัง
เขายังอยู่ไหนยังอยู่
เลย เลย เหนื่อยเว้ย
จ้าเอ๊ะ
อ่ะ
แอะแอะแอะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ตบมือแปะแปะแปะเรียกแป๊กเข้ามาเร็วๆยาย่าหน่อยยาย่าย่า
ตบมือ ลองนี่
แป๊กแป๊กแป๊กยาสะผม
นี่ลองยาย่า
อุโบตัน
ยาสีฟันตอนเจ็ด
บูวิเศษวิเศษ
โอปุ้งวิเศษโอปุ้ง
อะไร
ยาย
ยา
อะไร
ยาย่าเร็ว
ทำเลย
น้ำยาจะผม
เสื้อเหลืองคือบ่ค่อยแนมกล้องมันแนม
โบตันยาสีฟันตอนเจ็ดบูวิเศษวิเศษโอปุ้งวิเศษโอปุ้ง
ให้นิ่งๆเด้อไปให้พรเบิ่งไหลลงแผ่นบ่เหรอ
ต้องใส่คอม
นั่นแหละใส่ความไหลลงแผ่น
คอมมันต้องลงโปรแกรมนำโปรแกรมโทรศัพท์
ให้บักเจถามโทรถามบักเจจอยเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ก็ไหลลงแผ่นให้พรไปเปิดบังตองจ้า
เธอมือแปะแปะเธอมือแปะแปะ
เต้ย
แปะออกมา
เต้ย
แปะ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 
อะอะอะแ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 อะ
เจอสองมือแอะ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 
มีขนมหล่อเว้ย
มายิ้มหลายๆพอดี
เอาอยู่นี่ละ
5 นาทีแล้ว
ไอ้หัวตั้งน่ะพอละ
เอามือนี้ผมเปิดลองเบิ่งเอามือผมเปิด
โอเคค่ะ ดึงไปอีกมันข้างหน้าไอ้น่ะเชิงเลย
ลองใช้สีให้ผมส่งไม่หน่อยได้นะ
กระบังลมไม่ยังงาดกันลูกแล้วแง่เอากุญแจรถมาให้อีกดอก
In the can ปุ๊ดปุ๊ดโอ้ยเบิ่งมันเป็นหยังกันแน่เว้ย
อ่ะ
เอาเอาเลย
ได้คนละดอกเห็นไหมไปนั่งทานกันไม่เคยเห็นนะโอ้ยอย่าอมข้างไว้ลูกกุญแจนะ
งานมึง
ไปไปไป
เอาเพื่ออะไรตัวนี้มา
ตองเอ้ย
ไปเด้อพากันไปคุยกันเดือนน่ะไปแล้วบ่
มันหัวว่าลูกหน่อยต้องตัวสิฟุ้นเลยหมุนนี้เหรอ
แอะแอะ
เดี๋ยวว่าไพ่สีฟุ้นดีถ้าจะจับดีกาบกาอันนี้เลย
บ้านท็อปมีไหมแม่
นี่มาไก่แม่เลยพี่แกเรียน
จริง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 จ้ะจริงจริงจ้ะอ่ะจับเอา
มันจะนอนดู เด็กก็ไม่ได้ดู
เฮ้ยเฮ้ยมันบายกว่าเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ